วันนี้นะคะจะพาเด็กๆนักเรียนโรงเรียนอนุบาลสกลนครนะคะ ไป ถวายเทียนพรรษาที่วัดพระธาตุเชิงชุม ตอนนี้ก็อยู่ในกระบวนการที่อ่าเดินไปค่ะเดินไป นะคะ นะคะเด็กๆก็ใส่เสื้อยืดสีขาวกับกางเกง กีฬาของโรงเรียนนะคะเตรียมการ อันนี้เป็นสายชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ ก็สามร้อยกว่าคนนะคะ เฉพาะป .สี่ นะคะ เออเดี๋ยวจะแอบค่ะอ่ากำลังข้ามถนนมานะคะ คุณครูก็เดิน ให้กำลังใจ
ผู้แต่งตัวสัวเป็นให้
ฮะ อ๋อ <laughs> มาแล้วลูกแล้วค่ะเร็วๆ อ้าวดูบรรยากาศ เอาเร็วเร็วเร็ว อ่า ค่ะ เอาจะให้เป็นดาราทุกคนเลยวันนี้นะคะ ดูความสนุกสนานตื่นเต้นของนักเรียน
ได้เดินช้าช้าแต่วิ่งเร็วกันนะสามสองหนึ่ง
อ่ะเร็วค่ะเร็ว เอาวันนี้ให้เป็นดาราทุกคนเลย วันนี้นะให้เป็นดารา อันนี้ห้องขับ ความสนุกสนานที่ได้ออกนอกบริเวณโรงเรียนนะคะ อ่า อ่าตอนนี้ก็เดินถึง วัดพระธาตุเชิงชุมนะคะ เป็นยังไงเมื่อยไหมคะ เมื่อยมากมากเลย <laughs> อ่า อันนี้มีอะไรบ้าง บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วก็องค์พระธาตุเชิงชุม เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างใน นะคะ ตรงเนี้ยน้ำตรงนี้ที่เอาไปอ่าให้ถวายในหลวงรัชกาลที่สิบตรงนี้นะคะ เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
ใครถนัดนั่งไม่ถนัดก็ให้นั่งที่จริงอยากให้นั่งพับเพียบหรือนั่ง ให้พวกหนูที่นั่งกล่าวเลย กราบสอง ความสงบ นี่ ห้องหนึ่งยัง ห้องเรียนเก้านิ่ง ห้องหกนิ่ง นะ ตอนนี้การประเมินท่านผู้อำนวยการกำลังประเมินพวกเราอยู่ ปีหน้าท่านจะได้อยากมาอีกรับรองเลยค่ะ อ่านิ่งนะคะนิ่ง แล้วเราจะได้แจ้งยอด อีกครั้งหนึ่ง ว่าสิ่งที่เรา รวมใจเป็นหนึ่งวันนี้ มาแสดงตนเป็นพุทธมามกะ มาร่วมกิจกรรมทางพุทธศาสนา เนื่องในกิจกรรมวันเข้าพรรษาวันนี้ เราได้เท่าไหร่ เรานิ่ง เป็นเจ้าหญิงเจ้าชายไว้ที่โรงเรียน นิ่ง คุณครูแมวกำลังถ่ายวิดีโอพวกเราประเมินอยู่ ลูกอย่าทำเล่นนะคะ เวลากลับสำคัญที่สุดเวลากลับ ให้อยู่บนระเบียบวินัย ความพร้อมเพรียงอยู่ ใครจะเป็นลมให้บอกคุณครู นะคะ นิ่งก่อนนิ่งก่อนทุกคนนิ่ง นิ่งให้ดีที่สุด นะครับ ให้ครูได้ชื่นใจวันนี้ นะครูชื่นใจตั้งแต่เช้าแล้ว ชื่นใจสายสักหน่อย แน่เอาลูกไปห้องของเพื่อน